เอาเอาเลยเอ้ยพี่จูเอาไงเนี่ยอันนี้ลูก
ไปไปเลยค่ะ
อันนี้อยู่ไหนตูดตูดตูด
ไปเลยแล้วค่อย
ตัดเลยตัดเลย
สวัสดีค่ะ พี่เบิ้ลอันนี้เท่าไหร่ขายหนึ่งเก้า
ขายหนึ่งเก้าลูก ปรับราคาลง
หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ กับราคาสองหนึ่งเหรอคะ
จากราคาเก่าเลยป่ะสองห้า
สองห้าเก้าศูนย์เหลือหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ มาจ้า มาจ้าพ่อพ่อค้าแม่ค้าผู้ชมทุกท่าน
ราคาเก่าคือสองห้าศูนย์ศูนย์
สองห้าเอาเหรอ
แล้วก็มาปรับราคาใหม่ตอนกลางปีเนาะสองหนึ่งเก้าศูนย์ตอนนี้หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะ ตัวรีวิวเหลือเท่าไหร่พี่จูจ๋า เอาเว้ยเธอรู้ได้ไงอ่ะทำไมบวกเลขเก่งอ่ะ ตัวรีวิวเหลือหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ป้ายกีกาป้ายในตำนาน
เพิ่งเปิดยังไม่ทำอะไรเลย
อ่ะโดนนี้เหรอ
ไปแล้ว
ฉันยังไม่ทำอะไรเลย ทำไมเธอไม่โดนทำไมฉันถึงโดนล่ะ
หนูยังไม่ขึ้น
เธออย่ามาลำเอียงนะกต ฉันโกรธให้เอาอุ๊ย เบิ่งลีนินกันก่อนนะแม่ เสื้อสาวอวบป้ายกีกาตัว
สวัสดีค่ะ
cotton ล้วนเนี่ย oversize ไม่มีเพราะเขาบอกว่าเขาใส่ในนี้มามึกแล้ว เอาจากเห็นแบบริมริมนะริมริมรั้วนะลูกนะ เดี๋ยวพี่ๆดูอุ้ยตายอุ้ยตายแล้วฉันดึงออกไม่ได้เธอ
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่แม่ทุกท่านนะคะ
แม่คอตตอนเขียว
มาแล้ว
เขียวแล้วเหรอ ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ฟังไม่ผิดน้องกีก้าค่ะ
จริงพาราคือแบบว่าเลิศปังเวอร์
จูโดนอีกแล้วแม่ทำอะไรผิดวะ
จริงเหรอ
เขาไม่ชอบขี้หน้าฉันหรอหรือว่าอะไร
แต่หนูว่าไม่ค่อยไลฟ์
ลีนินลาย ลีนินลีนินเอาลีนินให้ดูก่อนนะ น้องเป็น oversize นะคะ ลูกค้า oversize คือเสื้อสาวอวบอกสามสิบแปดบวก ลีนินลายแม่เจ้า ลีนินร้อยเปอร์ไหม อุ้ยลายสวยมาก
มาค่ะ
ขาวเวลาขาวก็ขาวจัวพี่จ๋าน้องเป็นสาวอวบเนอะเวลาสาวอวบคือ
แม่แม่จ๋า ตัวนี้เป็นกิก้านะคะ ลูกค้า
yes sir
จากพารานะคะสองห้าเก้าศูนย์เราไม่ขายเราขายสองหนึ่งเก้าศูนย์ก็ไม่ขาย
ไม่ขายอีก
ลูกรีวิวใครรับทันเอาไปเลยหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ค่ะลูกค้า
yes sir
ตัวนี้เป็นสาวอวบนะคะอ่าแม่เปิดมาก็มีความแฟชั่นแฟชั่นอยู่นะคะ ลูกค้าแบรนด์เบิร์นก็เยอะเหมือนเดิมค่ะ
นี่ใส่เลยใส่แบบสาวเหนือ
มาดูงานกันว่าเป็นยังไงบ้าง
ใส่แบบสาวเหนือเหรอเจ้า
ถูกใจเอาไปแม่
ใส่ไงวะ เสื้อคอตตอนนะมันมีความแบบว่า
นี่ ลูกค้าน่ารักมากเออแต่ว่าเมื่อกี้หนูจับก็เจอคัตตอนสวยมากไหนอันนี้ใช่ไหม
ใส่ยังไงวะ ไขว้ไปไขว้มา คอตตอนลืมเออ
มันจะมีรู
อ๋อสอดสอดสอดรูเหรอเออไม่เอาละไปละบาย
ไหนอะ <laughs>
เออ
ได้เป็นเรื่องของลูกค้าใช่ปะ
ไม่เป็นเรื่องของลูกค้าแล้วฉันเหนื่อย ปรับราคาลงให้แล้วโอ้ยตัวรีวิวเหลือเท่าไหร่
ต้นทุนคือน่ารักมาก ตัวรีวิวหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ลูกค้าต้นทุนนะคะ
ไม่ถึงสิบบาท
ไม่ถึงสิบบาทแม่ ใครทันรีบเก็บเลยนะจ๊ะ
อีก้านะบอกก่อนว่าสะอาด
กิกกือ ใช่
สีจวดจ๊าด
กิก้าลูกค้าทุกงานของป้ายกิก้าออกดีหมดนะคะ ลูกค้าแล้วแต่คนชอบนะลูกค้าสาวอวบหนูมีหลายป้ายนะคะ ลูกค้าอยากดูงานประเภทไหนเนาะระบุให้แอดมินได้เลยนะคะ ดูสินค้าเพิ่มเติมก็บอกได้
รวมผ้านะ ลูกค้าอย่าตกตะลึงเพราะนางสวยบอกก่อน
อันนี้คือมันเป็นเพลงแบบนี้ใช่ปะมันไม่ใช่เน็ตกระตุกใช่ปะ
เคนอะไรลูก ลูกค้าเลยสอย กระตุกตามตามเสียง
สวยมากสวยมากพี่สาว
สะอาด มากๆค่ะ
ตัวแม่ตัวมัมรับไปเลยในต้นทุนต่อตัวอยู่ที่ประมาณไม่เลยสิบบาทลูกค้า
ไม่ถึงสิบบาท
ไม่ถึงสิบบาท ได้งานจึ้งๆแบบนี้เลยจ้ะแบรนด์เบิร์นเยอะแยะสแปะหัว
ความสวยทะลุสามร้อยต่อตัว ความสวยทะลุร้อยเปอร์ค่ะ
ดู
ยังไงยังไง
อะไรครับเนี่ย
ยังไง
อันนี้คือเพลงแบบนี้ปะ
มันเป็นสไตล์กระตุกไง
ยังไง
จริงเหรอ
กระตุกตามเสียง
อ๋อเพลงกระตุกใช่ปะ
เออ มันเป็นสไตล์กระตุก
หนูหนูหนูก็คิดว่ามันเพลงมัน
ไปด้วยใช่ป่ะ
ลำโพงหรือเน็ตเป็นอะไรหรือเปล่าวะ
น่าจะแม่น
ไอพี่ชื่ออะไรวะ พี่บอสเจาะสายเข้าไปยัง ถามพี่บอสที่เจาะสายเข้าไปยัง สายอะที่ว่า
พี่กันตินันรับรีวิวค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แฟนตัวยง
I love you forever ค่ะลูกค้า
เพราะว่าน้องเป็นป้ายกี
จริงแม่แล้วลูกนี้นะจากเราเคยขายสองห้าเก้าศูนย์
น้องกีน่ะสวยสะพรั่ง
ไม่ขายค่ะ วันนี้ขาย สองหนึ่งเก้าศูนย์
เช็คได้
แต่ลูกรีวิวใครทันนะคะ ได้ไปในพาราหนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะลูกค้า
หนึ่งเจ็ดลูก
เอาหนึ่งเจ็ดเหรอ
เออ ตัวรีวิวหนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ลูก
เอาจริง
กระสอบใหม่หนึ่งเก้าเออ
ลดอีกเหรอ อ้าว แล้วคือถามจริงขาย
ใช่
ใช่
หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ แล้วก็ลดอีกเหรอ
ลดอีก
นี่คือลดแบบระเนระนาดแล้วนะ เอาจริง
ใช่เพราะว่ามันจะสิ้นปีแล้ว
ยิ่งกว่า flash sale นี่คือไม่ต้องรอ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองสิบสอง
ไม่ต้องรอเอาเลย
ลูกค้าเอาไปได้เลย รีวิวคือได้ในราคา หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์พระเจ้าช่วย
บอสต่อสายไปแล้วใช่ป่ะ ที่ว่าเจาะช่องอ่ะ ต่อสายเรียบร้อยแล้วใช่ป่ะ
แล้วแกก็ให้เราพูดตั้งนานนะทำไมเองไม่บอกอ่ะ
แลน ทุบดิ ทุบเลย
เจาะแล้วดิกำแพงเป็นรูแล้วน่ะ
มีใครเอาอีกบอกได้เลยนะลูกค้าค่ะ น้องกีอุ้ยตัวนี้ทรงยาวเหรอ กีก้าคือสวยรวมผ้ารวมทุกผ้าคอตตอนลินินชีฟองสะดุ้งลูกไม้ป้ายในตำนาน
อ่ะ ลูกค้า
ตำนานตำแหลก
รวมผ้าหรือคอตตอนล้วนครับ
รวมผ้าจ้ะลูกค้าแต่เมื่อกี้หนูจั่วมาลีนินสามสี่ตัวบน
รวมห้าค่ะ แม่หนูขอหนูขอลูกต่อไปขอ
ลีนินมันเยอะ
ขอปกติอะลูกค้าลูกรีวิวเราจะเปิดแค่ลูกเดียวนะคะ แล้วก็ลดสองร้อยแต่หนูขอได้ไหม
จ้ะ
อีกลูกหนึ่งโอ้ยลูกต่อไปก็ได้ภายในไลน์นี้เท่านั้น
ขอได้ ภายในไลน์นี้เท่านั้น
จากหนึ่งเก้าเก้าศูนย์เราลูกรีวิวอะเราจะมีส่วนลดให้อยู่แล้วเพราะเราเปิดรีวิวเนาะก็จะเหลือแค่หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์แต่ลูกต่อไปลูกค้าหนูขอหนึ่งแปดเก้าศูนย์
ถูก ใครรับอีกมา อ่า มาสิ
ลูกค้าลดไปร้อยหนึ่งเลยแต่ให้ลูกใหม่นะ
อ่า ให้ลูกใหม่นะเอาไหม
ให้ลูกใหม่ไปลุ้นเองเอาไหมแม่
เผื่อใครไม่ทันลูกรีวิว
ไปเลยค่ะ
เผื่อใครไม่ทันลูกรีวิวเอาไหมอุ้ยแม่หนูลีนินลายอีกแล้วดูดิ
ดูดิ
แล้วหนูบอกว่ามาล็อตเดียวกันสวยเหมือนกันทุกลูกนะคะไม่ต้องกลัว
ใช่ โป๊ะเหมือนกันแน่นอน
สวยเหมือนกันทุกลูก นี่ลีนินร้อยลีนินลีนินนะ ลูกค้าลีนินร้อยเปอร์เซ็นต์ป่ะเดี๋ยวหนูดูให้
น่ะ ของหนูคนไม่ค่อยเข้านะ แต่หนูไม่โดนเพราะหนูปักตะกร้ามือ
ไหนวะในป้ายมันวะเอ๊ะให้ดูเนื้อลินินแล้วกัน ลินินลายอะหายากลูกค้าส่วนใหญ่จะ
ลูกลูกค้าแบรนด์เบิร์นคือเยอะนะ แต่ว่าหนูต้องบอกว่าต้องกลับขออภัยด้วยเราไม่สามารถแบบว่าตอนนี้เราหลายหลายหลายช่องทางเนาะหนูอาจจะไม่สามารถพูดแบรนด์ได้นะคะ
สวยมาก
ลูกค้าแต่แบรนด์เยอะแน่นอนแม่ เอาไปเลือกเอาไปคัดเอาไปทำราคากันได้เลย
สวย รับประกันความสะอาด
โชว์กันทุกตัวค่ะลูกค้าเอาจริงๆ ลูกค้าแค่เอาไปรีดอะใส่ไม้แขวนถ่ายได้เลยนะ ไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ หรือใครแบบอยากทำราคาก็ไปทำความสะอาดไปคลีนไปรีดนะคะ ใส่ป้ายลูกค้าทำราคาได้เพิ่มแน่นอนจ้ะ
แม่ขี้เกียจติดกระดุม
ต้นทุนคือแบบแม่แหมจริงไม่ถึงสิบบาท
ไซส์ปกติเหรอคะ
ตัวนี้สาวอวบเจ้า
เจ้าอะค่ะ
ตัวนี้เก๋มากเธอฉันชอบ
อุ้ยเก๋อยู่นะเออ
นางเป็นสายแฟร์ปะข้างบนเป็นหนัง
เป็นหนังอะ ข้างบนเป็นหนังข้างหลังเป็นผ้า
ลูกค้าข้างล่างเป็นเสื้อยืด คือจะบอกว่าให้พี่เวลาดูผ้า
เฮ้ยเขามีแบบนี้ด้วยรัดตัวเข้าตัวด้วย
เวลาดูผ้าลูกค้าค่ะ งานถ้ามันของเก่าอ่ะอีหนังพวกเนี้ย
แตกหมดอะ
ไม่ว่าจะเป็นหนังแท้หนังเทียมมันจะต้องลอกต้องลอกต้องแตกแม่ถึกออกมา
ใช่
ถ้าเป็นของเก่านะ
ใช่แล้วยิ่งยี่ยี่มา
อีนี่
ลูกค้ายังไงก็เละ
เออ นี่ดูตัวนี้คือแฟร์มาก แฟชั่น
Fresh V นี่ป้ายหงป้ายโหนป้ายห้อยมีเยอะแยะนะแม่ อยู่ในกระสอบ
มีความสวย
มีทุกเกือบทุกแบบกระสอบอะแต่ว่าต้องบอกว่ามันเป็นมือสองเนาะแม่เนาะกระสอบมือสองเนาะ
ใช่ คือเธอมือสองฉันนึกว่ามือหนึ่งสวยมากนะบางตัวคือแบบ
จริงแต่คือต้นทุนนี่คือน่ารักมาก
อุ้ยดูดูลูกค้าดูแขนสิคะ แขนน่ารักมาก ตัวนี้คือแขนน่ารักมากๆ
จะบอกไอ้สาวอวบก็สวยได้ แบบนี้ก็โซอันนี้ไง
ยังไง
คุณราชคุณหลวง
ดูลากมากดีเขาใส่กัน
ถูกต้อง
ในราคาไม่ถึงสิบบาท
ถามจริงนะต้นทุนนี้
จริงๆใครเอาอีกบอกนะ ลูกใหม่เดี๋ยวให้พี่จูให้เท่าไหร่ลูก
ดูดิ หนึ่งแปดเก้าศูนย์ค่ะลูกค้า
โอ้ยตายแล
หลังจากลง้ไลฟ์หนูขอขายพาราเดิม
ว พาราเดิมคือลดเราด้วย
ใช่ลดแล้วด้วยจากสองห้าเก้าศูนย์ไม่ขายสองหนึ่งเก้าศูนย์ไม่ขาย
ขายเท่าไหร่ลูก
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบก็ไม่ขาย ในไลฟ์นี้เท่านั้นใครรับ
เขาจะว่าเรากันไหมอ่ะ
ต่อจากลูกรีวิวหนูขอให้พาราหนึ่งแปดเก้าศูนย์รับแจ้งได้เลยค่ะ
ที่เราขายราคาแบบเนี้ยคนอื่นเขาจะว่าเราไหมเธอ
ไม่แน่ใจแต่ว่าก็อยากลดเหมือนกัน
ซื่อสัตย์
อยากให้ลูกค้าเอางานไปลองเนาะลูกค้าสินค้าหนูนะคะ
ใช่
ลูกค้าออกดีทุกป้าย แม่ดู จะบอกให้ว่างานที่เราขึ้นมารีวิวให้อ่ะ
คือหลายคนยังไม่เคยลองปีป้ายนี้นะ
คือมีของที่จะส่งนะคะ คือบางทีอ่ะก็งงเหมือนกันเอามาไลฟ์แต่มีลูกเดียว <laughs> ลูกรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ก็มันไม่เคยได้เปิดไงก็เปิดหน่อยเธอปีหนึ่งฉันเปิดป้ายนี้กี่ทีพี่จ๋าพี่ลองดูนะ
มีแค่นั้นเลย ใช่ พยายาม ใช่ไปย้อนดูได้เลยแม่
ใช่ย้อนดูได้เลย
หนูพยายามจะแบบไล่เปิดกันเนาะลูกค้า
ตัวไหนมีกระดุมนี่ขี้เกียจมากเลย
หลายๆรายการ เฮ้ยอันนี้โซโซสวยๆ
น้องเป็นสาวอวบนะพี่ขา ทำไมเขาต้องทำกระดุมแบบนี้
ปกติเสื้อสาวอวบลูกค้าค่อนข้างจะพาราสูงเนาะลูกค้า
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
อุ้ยสวยนะเนี่ย
ลีนินสวยลีนินลายนะคะ
อุ้ยสวยสวยสวยป้ายโหนป้ายห้อย
ลีนินลาย แม่แม่จะต้องชอบ
ป้ายโหนป้ายห้อย
เสื้อสาวอวบตัวกิก้าเนี่ย
สวยโต๊ะ
cotton ล้วนเขาไม่ได้ทำมันอยู่ในนี้นะคะ ลูกค้าใครอยากหาลินินสาวอวบเนี่ยมาหาในนี้เลย
เลนินร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ลินินร้อยเปอร์เซ็นต์จะบอกว่า คือมีทุกผ้านะคะลินินก็ออกฉ่ำออกเก่งเนี่ยลินินจะเป็นอย่างนี้
นี่
นางจะเป็นตารางตารางอย่างนี้ เออ เออไปค่ะ
อุ้ยดูดิแม่เสือสาว แม่เสือสาว
ลูกไม้เสกฝรั่งฝรั่งเศสสวยมาก
โต๊ะ โต๊ะ
สีน้ำทะเล แสบตาว่ะ
เนี่ยลูกค้าเห็นป้าในกระสอบอ่ะดูดิจะสีเลือดหมูสีเหลืองมัสตาร์ดสีน้ำเงินสีแดงสีฟ้าสีเขียวมีหมดลูกค้า
ชอบแบบ นี่ cotton เหมือนกัน
ดูดิ
สวยมากลูกค้า cotton ดอก
เนี่ยโซโซเลย ไม่ถึงสิบบาท
ไม่ถึงสิบบาท
ไปขายสามตัวร้อยสี่ตัวร้อยสี่ตัวร้อยยังได้กำไรอ่ะ ดูดิ
คือฉันฉันเจอลินินอีกแล้วลินินออกดีจัง
ลูกค้า งานแบบ
โอ้โห แสบตามาก
คุณหนูคุณนายคุณนายมาก นี่
ลูกค้าคือกิก้าสวยอยู่แล้วพี่นึกออกไหม
ใช่
ทั้งสวยทั้งสะอาดนะ แล้วราคาปรับลงให้พี่ๆอีกด้วย พี่ๆลองดูนะ สี่สิบห้ากิโลเต็มนะคะ เดี๋ยวให้น้องเขานับให้
ตัวนี้เป็นป้ายกิกะน้องลูกค้ากิกึ
มีอีกหลายป้ายนะ ให้พี่ๆเลือกสรร
ใช่ค่ะลูกค้าในอวบเนาะหนูมีหลากหลายงานเลยลูกค้าหลายป้ายเลยนะคะ ลูกค้าแบบอวบอ่ะเราก็มีทั้งเสื้อทั้งเดทอะไรอย่างเงี้ยเนาะลูกค้าคือพาราแบบน่ารักไปต่อกันได้แน่นอนแม่ มาเปิดใจมาดูสินค้ากันก่อนนะคะ
ปัก ปัก ปักตีเปียกสวยมากชอบไม่เอา
อะไรเนี่ยน่ารัก ดูดิ
ให้ลูกค้าอกกว้างประมาณนี้ กะได้เลยว่าประมาณอกสามสิบแปดขึ้นนะคะ ตัวนี้เขียนไซส์ L นะคะ
หกสามแปดเครื่องอันนี้ก็
สามสิบแปดขึ้น
L เหมือนกัน
L ดูดิ ก็ถือถือว่าอวบกลางๆนะ หนูเจอเสื้อกล้ามเอ้ยเขาเรียกว่าเสื้อไม่มีแขนแค่หนึ่งตัว
ใช่อวบกลางๆ
เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ตัวนี้มือหนึ่งอะไรห้อยค่ะ จะใส่ยังไงวะ ใส่อย่างนี้เออ
อุ้ยสวยนะเนี่ย
มีความเซ็กซี่ว่ะ
มีความซี่กระเซ็กเซ็กซี่
สวย บางตัวมือหนึ่งป้ายห้อยอะไรก็คือ เรียกผ้ามือสองทั้งหมด
อ่ะเนี่ยลูกค้ามีป้ายนะ
ไม่ว่าจะลายจะพื้นคือมีหมด
ดูดิ ใช่ในกระสอบมีหมดทั้งแบบลายทั้งพื้น สีก็คือคละๆกันไปลูกค้าตามที่เห็นเลยนะคะ ลูกค้าเป็นสาวอวบแต่ก็ก็เป็นค้าไซส์นะคะ ลูกค้าเป็นแบบอวบแบบค้าค้าเนาะแต่ว่า
ลูกค้าลินิน อืม
ไซส์อยากขึ้นตั้งแต่
คละผ้าจ้ะ
อกประมาณสามแปดขึ้นไปเลยนะคะ ลูกค้า
ผ้านี่เนื้อลินินอีกแล้วอะหนูกำลังจะดูว่ามันเขียนว่าลินินเท่าไหร่
งานขายดีแม่ ต้นทุนสองแบงค์เทามีทอนค่ะ
ลินิน ลินินแปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ made in Italy เอา อ่ะ อ่ะ
ดูดิ
เนี่ยลีนินโอ้ยออกดีนะ
นี่สวย
สวยมาก
ลีนินลูกค้า
คุณนายมาก
นี่สไตล์แฟชั่นมินิมอลอะไรคือมีหมดเธอตัวนี้น่ารักฉันชอบ
จริงๆเขาเรียกว่าอะไรวะจะจะแบบว่าเนี้ยไปงานบุญไปงานอะไรแบบสวยๆติดลูกไม้หรือว่าไปราชการแบบต้องใส่แบบเรียบร้อยมีปกมีแขนหนูมีหมดลูกค้าในกระสอบเดียว
เออ มีทุกแบบเลย
จริง
เลนินออกเยอะ
เนี่ยหรือว่าเอาจะอารมณ์
เออลีนินเยอะมาก
feel แบบ
นี่ก็ลีนินอีกแล้วลูกค้าค่ะ
เสื้อคลุมๆหน่อยก็มี
ออกผู้ดีเยอะนะลูกค้าหนูบอกเลยเนี่ยคุณหญิงคุณนายใส่ได้
ใช่ เนี่ยหรือว่าอยากแบบว่าไปทะเล feel feel ก็มี
โอ้ลีนินแขน
แบบนี้ก็มี
แขนแบบแขนเขาเรียกแขนอะไรวะแบบนี้
แขนจ้ำเหรอ
อ๋อเพราะว่ามันจะแบบพองๆน่ารักมาก
แขนจ้ำ จ้ำแขนน่ารัก
เลนินหนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็เลนินนะจ๊ะ
นี่นี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็รีดินนะจ๊ะ
ใช่เหรอ
จ่ายให้พี่ไปละ ไม่ใช่เลยเลยอนเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์
น่ารักมาก
เลนินหนึ่ง
สวย สีสันดีผ้าสะอาดค่ะลูกค้าแต่หนูชอบหยิบลายๆเพราะหนูเป็นคนชอบลาย ชีวิตมันต้องมีสีสัน
เอ้าเราก็ลืมใส่เสื้อสีดำแล้วก็ใส่เสื้อสีดำ เนี่ย
เอาอีกได้เลยพี่ค่ะ
ดูดี
<laughs> ราคาโคตรดี
มีแบบ พร้อมส่ง พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟ
ขายให้เขาพูดถึงไปงั้นแหละ น่ารัก
มาเปิดแบบวนๆ เปิดเปิดให้ลูกค้าด
ไม่แต่ตัวูเนี้ยเธอฉันไม่ได้เปิดเลยนะฉันเปิดเต็มที่อะไม่เกินสองครั้งปีเนี้ย
ใช่เราไม่ เปิดคือเปิดเคยเปิดนานมากๆแล้วอะเพราะว่าไม่มีของ
ฉันมั่นใจว่าไม่ไม่เกินสองครั้งเพราะว่าตัวเนี้ยลูกค้าเอาตลอดอยู่แล้ว
อันนี้เพิ่งเข้ามาแล้วก็เออเปิดเปิดให้เนาะมีของมาพร้อมส่งกันให้ก็เปิดกันให้นะคะ
พี่ๆที่เคยเอาป้ายเนี้ยรู้อยู่แล้วเพราะจริงๆหนูขายสองพันห้า
จริงๆงานกิก้าลูกค้าทุกป้ายขายดีหมด
แล้วหนูเพิ่งมาลดสองหนึ่งเก้าศูนย์ ขายดีหมดจริงเอาเยยเอาเยย แล้วฉันลื้อทำไม
ลูกค้าใครยังไม่เข้าบ้านเขียวฝากด้วยนะ เรามีการอัปเดตนะคะ
ใช่
แล้วก็แจ้งเตือนเนาะตอนนี้ก็ มีอะไรมีโปรอะไรอย่างเงี้ยเรามีให้หมดนะแม่
สวยนะน่ะตัวนั้นน่ะสวยนะน่ะ ต่อมันยับ เดี๋ยวหนูรีดออกมานะพี่จะดูสะพรึง
เออ
สวยโต๊ะ
สะพรึงตราตรึงใจนั่นแหละแขนจำจำลูกค้าดูงานขาวสาวอวบซะก่อนงานขาวคือขาวจั๊วหน้าเจี๊ยบ
เนี่ย จริง
จะโยนอยู่แล้วพี่บอกว่าสวยเลยก็
แบบนี้เลย
เนี่ยดู
สวยสวยโซโซโชว์ทุกตัว
คุณ สวย สวยนะแขนมันแบบ
ลูกค้าลูกใหม่ก็เหมือนกันนะคะ ลูกค้ามาล็อตเดียวกันคล้ายกันหมดนะคะ
นะลูก
ไม่ต้องห่วงเลยจริงๆอ่ะลูกค้าทุกๆป้ายหนูขายดีทั้งหมดเลยนะคะ แต่ว่าจะมีอวบกลางอวบใหญ่เนาะก็แล้วแต่แม่ๆชอบนะคะ
อืม
ว่าแบบถูกใจป้ายไหนกันนะคะ มีหมดทุกอย่าง อยากได้งานไหนจีน ยู เอส ญี่ปุ่นมีหมดนะคะ ลูกค้า
ไหนแขนวะ
อ่านี่ไงมีติดกล้ามมาแต่ว่าจริงๆอย่างเงี้ยใช่มันเป็นลูกค้าบางทีมันเป็นตัวเสื้อข้างในอะค่ะของพวกแบบตัวชีฟองที่เป็นแบบออกมาอะไรเงี้ย
เอออันเนี้ยฉันว่าอยู่ข้างใน มันคืออยู่ข้างใน ซับใน ใช่เดี๋ยวลูกค้าลีนินลีนินแดงแบบแดงเลือดนกปะแดงอะไร แดงเฟอร์รารี่เหรอ
แดงเลย แดงอยู่
เขาเรียกแดงอะไรอ่ะ
ก็คือ แต่ก็ไม่สดก็สดนะ
แดงเฟอร์รารี่ สดเลยแหละ
สวยนะน่ะ เดี๋ยวว่าไป
แดงแสบตา
เฮ้ยอันนี้ก็น่ารักก็แขนจ้ำๆอ่ะนี่
แสบตาจริง แดงแสบตาจริง ปวดตา อ่ะไปพี่โจอุ้ยไม่เลย
แม่น่ารัก ไปค่ะลูกค้าตัวนี้นะคะ ลูกค้าเสื้อสาวอวบนะคะ ป้ายกีก้านะคะ พาราอยู่ที่หนึ่งเก้าเก้าศูนย์นะคะ ลูกรีวิวไปแล้วเรียบร้อยเนาะแม่
เอาลีนินไปให้ลูกค้าดูก่อนนี่ลีนิน
หนูลดราคามาแบบเยอะ
เดี๋ยวแม่ให้ดูลีนินก่อน ให้ลูกแม่แม่ดูลีนิน
เราเราลดราคากันมาแบบเยอะมากๆ อันนี้เป็นลินินนะคะ ลูกค้า ในกระสอบจะมีแบบเป็นคละนะคะ ลูกค้าเป็นคละแบบเนาะลูกค้ารวมผ้านะคะ ดูดิหูแม่สวยมากต้นทุนต่อตัวนะคะ ลูกค้าไม่ถึงสิบบาทเลยแม่ ดูก่อน งานนี้นะคะ ลูกค้าสองแบงค์เทามีทอนค่ะ ลูกค้า ใคร รับนะคะ ในไลน์นี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าในไลน์นี้เท่านั้น หนูให้พาราหนึ่งแปดเก้าศูนย์นะลูกค้า
สวยว่ะ
หนึ่งแปดเก้าศูนย์นะคะ ลูกค้าหลังจากลงไลน์แล้วราคาปกตินะคะ เพราะว่าเราลดมาเยอะมากแม่ จากสองห้าเก้าก็ไม่ขายสองหนึ่งเก้าก็ไม่ขายนะคะ
จ้าจ้าเอาหุ่นมาให้ลูกค้าดู
วันนี้ขายหนึ่งแปดเก้าสำหรับไลน์นี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าต้นทุนสิบบาทแม่ดูดิ งานแฟชั่นสวยโซมีคอมีปกไปแบบไปเที่ยว ไปวัดทะเลได้หมด ราชกงราชการ เรียบร้อยสวยงามแฟชั่นทั้งหมดเลยค่ะ ลูกค้าสำหรับตัวนี้เป็นป้ายน้องกิก้านะคะ ลูกค้าเดี๋ยวให้ดูในหุ่นกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ใครสนใจนะแม่แคปเอาไว้ก่อนนะคะ ดูงานกันไว้ก่อนก็ได้แม่เผื่อตัดสินใจกันนะคะ อยากได้อยากดูสินค้าเพิ่มเติมอยากดูตัวอย่างไหมที่เราเคยเปิดกันนะคะ
สวยมาก
ก็
ใส่กับที่นอน
บอกกันได้นะคะ เดี๋ยวหนูให้พี่อันนี้ส่งให้เนาะ สาวขวบนะคะลูกค้า เดี๋ยวรายการต่อไปนะคะ ลูกค้าหนูจะมีเป็นตัว
โตยัง
ไมเคิลแฟชั่นนะคะ แล้วก็ตัวเสื้อ cotton นะคะงานจีนเนาะลูกค้า cotton แฟชั่นนะคะสายต่อไปจะเป็นงานจีนลูกค้าเอาใจสายแบบว่าวัยรุ่นแฟชั่นสีสันนะคะ เดี๋ยวนี้
อ่ะมา
เดี๋ยวนี้